สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคม เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มาดูดวงของคุณในเดือนสุดท้ายของปี เดือนนี้ดาวอาทิตย์จรทับลัคชาวแมงป่องอยู่ อาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟนะ ก็ทำให้แมงป่องคุณอาจจะใจร้อนหัวร้อนง่ายหน่อย หรือว่าอาจจะต้องมีการเดินทางโดยที่คุณไม่ได้คาดการเอาไว้ก่อนว่าจะเดินทางนะ ระวังเจ็บไข้ไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อน แล้วก็ระวังการโดนของร้อนน้ำร้อนลวกนะ อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เพราะฉะนั้นการงานจรทับตัวก็ต้องบอกว่างานเยอะภาระเยอะ อาทิตย์เล็งอยู่กับราหูเจ้าเรือนพันธุทำให้แมงป่องมีภาระเรื่องบ้านเรื่องพี่เรื่องน้องที่ต้องจัดการ เช่นมีพี่น้องเจ็บป่วยไม่สบาย คุณก็ต้องเข้าไปดูแลประมาณนี้นะแมงป่องระยะนี้คุณจะคุยกับคนในครอบครัวไม่ค่อยรู้เรื่อง โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าคุณนะ พุธเจ้าเรือนลาภะจรร่วมอาทิตย์ เพราะฉะนั้นและอาทิตย์เล็งกับราหูในด้านดีนะ ใครที่รอตำแหน่งอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งนะ อาทิตย์เองก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นใครรออยู่มีโอกาสได้ แล้วใครที่ทำงานมีเจ้านาย ก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีปัญหาขัดอกขัดใจกับผู้ใหญ่ได้ เพราะเล็งอยู่กับราหูนะ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้โทษนะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย เพราะฉะนั้นมรณะทับลักษณ์อย่างที่บอกนะ ระวังในเรื่องของความเจ็บไข้ไม่สบาย หรือแมงป่องคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันนะ ได้ลาภจากความตายความสิ้นสุด ได้ลาภจากทางไกล ได้มรดกหรือได้เงินจากครอบครัวดาวพุธและอาทิตย์เป็นดาวคู่สติปัญญาคู่เด่นดังที่จะส่งเสริมชาวแมงป่อง เพราะฉะนั้นตอนนี้แมงป่องคุณจะเป็นคนหัวไว เรียนรู้อะไรเร็ว แก้ปัญหาเก่ง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับตัวกลางนายหน้าตัวแทนงานประชาสัมพันธ์ยังดีอยู่ งานที่ต้องใช้คำพูด แมงป่องคุณจะมีโอกาสได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องนะ หมายถึงได้ทั้งเงินและมีโอกาสมีชื่อเสียงจากงานที่คุณทำเพราะฉะนั้นระยะเนี้ยมีปัญหาอะไรเข้ามาแมงป่องจัดการได้ แต่ว่าพุธกับอาทิตย์เองก็อยู่ในเรือนคู่ศัตรูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคเรื่องงานเรื่องลาภผลรายได้มีอยู่นะ เรื่องคำพูดวิธีการสื่อสารบางทีไม่ได้ตั้งใจนะ เราพูดด้วยเจตนาดี แต่คนรับสารแปลความหมายผิดเอาดื้อๆนะ ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่อังคารยังไปจรแจ้งผลในภพปุตตะคือความโชคดีนะ เพราะฉะนั้น ความสำเร็จยังมีปัญหาอุปสรรคมีเข้ามาใช่แต่คุณแก้ไขและผ่านไปได้มีความสำเร็จขึ้นมาได้คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นแม้จะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาต้องเหน็ดเหนื่อยดิ้นรนต่อสู้บ้างแต่ผลออกมาดี แมงป่องท่านไหนที่กำลังมีความรักนะพุธกับอาทิตย์ ความรักคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูดที่มีแต่ความหลอกลวงหรือความรักมันมีแต่คำพูดการกระทำมันไม่มาเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีคนที่เขาเข้ามาในระยะนี้นะว่าเขาหวังประสงค์อะไรหรือเปล่า พุธกับราหูยังเป็นเรื่องของคดีความการฟ้องร้องการมีปากเสียงมีปัญหากับผู้ครองหุ้นส่วนนะเป็นเรื่องที่แมงป่องยังไม่ควรประมาทนะ ดาวอังคารดาวประจำตัวตนของคุณไปจรอยู่ในภพปุตตะแล้วในเรือนกระดุมพระมีดาว เกตกับดาวเสาร์นะเพราะฉะนั้นแมงป่องถ้าจะเสี่ยงโชคนะลองดูเลขสามเก้าเจ็ดเห็นไหมหรือเลขสี่หนึ่งก็ได้อันนี้บอกขำๆนะใครจะไปเล่นก็เล่นนะเล่นกันพอเบาๆนะแต่ว่าถูกขึ้นมาไม่รู้นะ แต่ถูกต้องแบ่งนะโอเคป่ะ อังคารเสาร์ถึงกันนะมฤตยูในเรือนอังคาร แมงป่องใช้รถใช้ถนนยังต้องระมัดระวังนะตั้งสติก่อนสตาร์ทการผ่าตัดการอุบัติเหตุนะ ในเรื่องของการเงินพฤหัสเจ้าเรือนการเงินตอนนี้จรเป็นนิดนิดก็เป็นเงินที่ก้อนเล็กก้อนน้อยเนาะ แต่ว่าเสาร์ ก็ยังจรอยู่ในเรือนการเงินพฤหัสและเสาร์ยังสลับเรือนเกษตรกันอยู่ก็ต้องบอกว่าเรื่องการเงินการทองของพิจิกก็ยังพอไปได้นะมีเกณฑ์รออยู่ในเรือนการเงินยังมีโอกาสที่คุณจะมีรายได้หลายๆทางมีเงินพิเศษมีเงินพิเศษนู่นนิดโน่นโน่นนิดนี่หน่อยเนาะก็เก็บรวบรวมให้มันเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาได้แต่ว่าอย่างที่บอกรายจ่ายค่อนข้างมากนะแล้วคุณก็อาจจะมีความเครียดความวิตกในเรื่องของเงินอยู่บ้างนะ มฤตยูเองก็เล็งศุกร์อยู่ศุกร์ก็เป็นเรื่องของการเงินและความรักสองเรื่องที่แมงป่องยังต้องระมัดระวังประมาทไม่ได้นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ศุกร์ยังจรเป็นเกษตรก็ยังพอที่จะเอาตัวรอดไปได้ ในเรื่องของความรัก ดาวศุกร์ดาวของความรักและเป็นดาวปัตตนิด้วยเพราะฉะนั้นแมงป่องเรื่องความรักกับเรื่องคู่ครองเป็นเรื่องเดียวกันดาวเดียวกันเนาะดาวศุกร์ในเรือนที่สิบสองเขาก็บอกว่ามันอาจจะ ทุกอกทุกใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่บ้างหรือเป็นรักที่มันอาจจะอยู่ด้วยกันได้มีความรักที่มั่นคงได้แต่มันอาจจะเปิดเผยไม่ได้แล้วมฤตยูที่เล็งมามันยังทำให้คุณมีความเครียดอึดอัดกดดันหรือยังมีความผันผวนอยู่ได้ปัญหาที่มันไม่คาดคิดว่าจะเกิดมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ ในเรื่องของสุขภาพตอนนี้พุธจรพุธมรณะจรทับลักษณ์คุณอยู่ด้วยนะแล้วมีมฤตยูอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูดคำจาระวังในเรื่องของสุขภาพก็เกี่ยวกับปอดหลอดลมระบบทางเดินหายใจอย่าไปอยู่ในที่มีฝุ่นควันมากๆนะความดันโลหิตเรื่องสายตาไมเกรนเป็นเรื่องที่แมงป่องต้องระมัดระวัง วันที่ห้าธันวาดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าภพสหัชชะในราศีมังกรดาวเป็นเกษตรนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องของแมงป่องค่อนข้างมั่นคง เสาร์กับราหูที่จรอยู่ด้วยกันแล้วราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณเพราะฉะนั้นแมงป่องตอนนี้คุณอาจจะมีความเครียดความอึดอัดกดดันในเรื่องของการเงินการทองนะอาจจะเครียดอึดอัดอยู่กับเพื่อนพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะแต่ถามว่าการเงินคุณดีไหมแม้พฤหัสจะเป็นนิจแต่เสาร์เขาจรเป็นเกษตรอยู่โอเคละเสาร์กับพฤหัสเป็นดาวคู่ศัตรูซึ่งเป็นดาวแห่งความเหนื่อยยากเป็นดาวของวิวัฒนาการคุณเหนื่อยเพื่อความสำเร็จเพราะฉะนั้น ในมุมมองยังมองว่าการเงินของพิจิกยังไปได้นะโดยเฉพาะคุณที่ทำงานเกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวกับนายหน้าตัวกลางตัวแทนงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมหรืองานที่ต้องใช้ความรู้งานที่หนักๆเหนื่อยๆเกี่ยวกับศาสตร์โบราณโบราณอะไรแบบนี้นะเกี่ยวกับความรู้ศาสตร์โบราณ ยังไปได้ทีนี้บอกข่าวดีให้ชาวแมงป่องชื่นใจอีกนิดนึงดีกว่าเนาะวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนี่ย ใครแมงป่องคนไหนที่บ่นว่าการเงินแย่จังเลยเหนื่อยจังเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองยี่สิบเก้ามีนาดาวพฤหัสคุณจะเดินเร็วนะเข้าภพพันธุเป็นสี่แก่ลักษณ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นดาวปฐมเกณฑ์เป็นดาวที่เอ่อเป็นเป็นปฐมเกณฑ์เนาะ ทำให้การเงินการทองของคุณเรียกว่าจะดีขึ้นมากๆอันนี้บอกข่าวดีแล้วยาวเลยนะตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาไปจนถึงประมาณกันยายน อันนั้นจะเป็นช่วงจังหวะเรื่องเงินเป็นช่วงจังหวะดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินของชาวแมงป่องเนาะบอกให้แมงป่องดีใจไว้ก่อน วันที่สิบสองธันวา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าราศีธนูภพการเงินนะแต่ว่าดาวเป็นประเพราะฉะนั้น ลาภะเป็นประนี่คุณถามว่าทำเงินได้ไหมได้แต่ว่าเงินมาแล้วคุณจ่ายเพื่อคนอื่นหมดเนี่ยแมงป่องตอนนี้คุณจะไม่ค่อยได้ใช้จ่ายเงินเพื่อตัวเองนะ ลาภะเป็นประมรณะเป็นประ มรณะเป็นประเนี่ยดีนะเวลาที่มันจะเกิดเหตุเกิดอะไรกับคุณจะมีบริวารรับแทนนะความเจ็บป่วยความตายความอะไรที่มันจะแบบความเศร้าโศกเสียใจหรือคุณจะเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยมันจะมีคนอื่นรับแทนอันนี้คือข้อดีของมรณะเป็นประ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากความตายความสิ้นสุดนะแต่ว่าจริงๆแมงป่องอาจจะไม่เอาอะให้บุตรหลานให้อะไรไปแล้วแต่นะ ทีนี้ตอนเนี้ยดาวพุธมาจรอยู่ในราศีธาตุไฟและพุธเป็นมรณะปกติแล้วแมงป่องเป็นคนพูดที่ตอนนี้พุธในเรือนพฤหัสคุณจะพูดแบบมีเหตุผลมีแบบมีแผนนะพูดโดยหลักการเลยแหละแต่โมโหขึ้นมาคำพูดคุณจะแรงมากเร่าร้อนกดดันเพราะเรือนธาตุไฟแล้วพุธมรณะด้วยอยู่ในเรือนธาตุไฟด้วยพูดแล้วจบเหลิเกเลิกกันไม่ต้องเคลียร์เลยนะ วันเดียวกัน ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศนะจรเข้าทับลัคน์ดาวเป็นประอีกเหมือนกันนะปัตตนิทับลัคน์ เพราะฉะนั้น ถ้าแมงป่องจะมีความรักในช่วงนี้คุณต้องดูให้ดีเพราะปัตตนิทับรักหรือศุกร์ดาวเกี่ยวกับความรักเป็นปะเนี่ยความรักไม่สมใจนะแล้วดาวเป็นประต้องระวังด้วยคนที่เข้ามาเขาเคลียร์คัดชัดเจนหรือยังเขายังมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า ศุกร์เป็นประเนี่ยบางทีเวลาที่คุณคบคบกันและคุณมักจะบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแต่จริงๆจะบอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าตอนที่คุณคบกันน่ะเขาเปลี่ยนมานึกออกนะเพราะศุกร์เป็นประมันทำให้ไม่ใช่เอาตัวตนของเขาออกมาเขาเปลี่ยนตัวเองเขาปรับตัวเองเหมือนกับคุณเริ่มคบกันคุณก็เอาเรื่องดีๆมาอวดกันถูกปะพอหมดโปรโมชั่นเขากลับไปเป็นตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ว่าตอนที่คบกันน่ะเขาเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นสาวๆดูให้ดีนะหนุ่มๆไม่ค่อยห่วงห่วงสาวๆนะ แล้วดาววินาศกุมลักษณ์เพราะฉะนั้นแมงป่องระยะนี้นะปัญหาความวุ่นวุ่นวายทั้งหลายทั้งแหล่เรื่องยุ่งยากต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องคู่ไม่ต้องวิ่งไปหาอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวเรื่องวิ่งมาหาเองนะพอวินาศกุมรักเดี๋ยวเรื่องวุ่นวายต่างๆมาหาคุณเอง ศุกร์เล็งอยู่กับราหูเพราะฉะนั้นใครที่มีความรักตอนนี้คุณแมงป่องเจ้าขามีความรักแล้วเป็นพ่อบุญทุ่มเป็นแม่บุญทุ่มเอาแต่พอดีนะจ๊ะระวังจะเป็นหนี้เพราะความรักนะ วันที่สิบหกธันวาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานจรเข้าราศีธนูภพกดุมภะ จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆในเรื่องงานของชาวแมงป่องเพราะอาทิตย์จรอยู่ในเรือนพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานในเรื่องการเงินทำอะไรมีคนสนับสนุนมีผู้ใหญ่สนับสนุนแม้ดาวพฤหัสคุณจะจรเป็นนิจอยู่นะดาวอาจจะอ่อนแรงไปบ้างแต่เสาเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรเข้มแข็งอยู่ยังไงการเงินการทองการงานคุณดีขึ้นอย่างที่เพียงแต่อย่างที่บอกมันเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะมันเหนื่อยหน่อยแล้วก็อาจจะมีรายได้เข้ามาได้หลายทางด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยนะแล้วอาทิตย์กับพุธก็เป็นคู่เด่นคู่ดังเห็นไหม จังหวะนี้นะหนึ่งเดือนจากนี้การเงินการทองการงานของชาวแมงป่อง ค่อนข้างดีนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนรักและเจ้าเรือนอริจรเข้าราศีเมษภพอริดาวเป็นเกษตร ถามว่าดาวอริมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรค อริคุณมีเป็นเกษตรเข้มแข็งตัวคุณก็เป็นเกษตรเข้มแข็งด้วย เพราะมันทำให้ คุณเป็นเกษตรสองเรือนนะ แมงป่องอังคารมีเกษตรสองเรือนคือเป็นลักษ์กับเป็นเจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้นอริเข้มแข็งตัวคุณก็เข้มแข็ง แมงป่องคุณจะประสบความสำเร็จได้คุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคชิ้นใหญ่นะ คุณถึงจะ ชนะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะ มันเหนื่อยมันหนักแน่ๆ แต่ความที่ดาวอริเป็นเกษตรมันทำให้คุณมีมานะอดทน คุณมุ่งมั่นที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามานะแต่ว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอาอริมาเป็นงานนะ งานที่ต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าถูกกับดวงนะ แก้เคล็ดในดวงไปได้เยอะทีเดียวนะ อังคารเองตอนนี้แข็งแรงเป็นเกษตร อังคารก็จะอุ้มศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิและ เจ้าเรือนวินาศให้แข็งแรงขึ้นมานะ เพราะว่าตอนนี้ศุกร์เขาจรเป็นปะ อังคารกับศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกันความรักที่มันกระท่อนกระแท่นอยู่ ความรักที่มันกระเปาะกระแปะอยู่ มันก็จะมีสภาพที่ดีขึ้นนะ วันที่ สามสิบ ธันวา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าราศีมังกรภพสหัชชะ นะ ตอนนี้แมงป่องคุณอาจจะมีการเดินทางมากหน่อย อาจจะเดินทางทั้งไกล เดินทางทั้งใกล้หรืออาจจะต้องเข้าสังคมนะ อยู่ท่ามกลางผู้คนมากขึ้น มีโชคในการเดินทางการติดต่อการเจรจา ประสบความสำเร็จจากการเป็นนายหน้าตัวแทน แต่ว่าแมงป่องคุณอาจจะอึดอัดนิดนึง เนื่องจากคุณเป็นแมงป่องอะ ตัวคุณปกติคุณชอบอยู่ในที่ของคุณ อยู่ในหลืบ อยู่ในรูอะไรของคุณอย่างเงี้ย พอคุณเข้าไปอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก หรือต้องมีการติดต่อเจรจามากขึ้นเนี่ย บางทีมันอาจทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกอึดอัดบ้างนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ดาวพุธกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพลซึ่งจะส่งผลดีให้คุณในเรื่องของงาน และพุธกับพฤหัสเป็นดาวมันสมองเป็นดาวคู่แห่งการวางแผนเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะดีๆ เป็นช่วงชีวิตดีๆของชาวแมงป่องที่คุณสามารถจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของการงานนะ ฝากไว้นิดเดียวแมงป่องที่จะเดินทาง ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะ เดินทางรอบคอบ มีสตินิดนึงนะ คุณอาจจะ เรียกว่าเครียดเครียดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงพี่น้องอึดอัดบ้างนะก็เป็นนิดๆนะนิดหน่อยเพราะว่าเรื่องอื่นเรื่องดีกว่ามีมากกว่าตั้งเยอะเนาะเรื่องงานเรื่องเงิน เนาะก็นี่คือภาพรวมของชาวแมงป่องในเดือนธันวาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณมากๆขอบคุณด้วยหัวใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า